สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องน้องนูรีนพาเที่ยว Channel นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูต้นกระท่อมนะคะ เอ่อบางคนก็อาจจะรู้จักกันดีนะคะ แต่บางสำหรับบางคนเพื่อนๆบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะ อันนี้ต้นนี้ประมาณ สองถึงสาม ปีนะคะ เขาจะ เป็นถือว่าเป็นไม้ใหญ่นะคะ เพราะเขาสูงมาก สองถึงสาม ปีนะคะ อันนี้เราก็บำรุงด้วยการใส่ขี้วัว นะคะ ใส่มูลสัตว์ปกติเลยนะคะ วันนี้เราจะไม่ได้พาแค่มาดูต้นนะคะ เพราะวันนี้เขามีการออกดอก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดู บางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะคะสำหรับดอกของต้น ใบกระท่อมนะคะ อันนี้เลยใบใหญ่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาดูดอกกันนะคะ อันนี้ดอก เดี๋ยวเราจะให้ดูดอกที่เขายังไม่ เอ่อ ยัง ยัง ยังไม่สุกอะค่ะ ก็คือว่าอันนี้ดอกเขาจะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆ อ่า อ่า เห็นไหมคะ ดอกเขาจะมีสีเขียวนะคะ เป็นเขียวเขียวเหลืองเหลืองนิดหน่อยนะคะ อันนี้เขายังไม่สุกนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเราจะให้ดูดอกที่มันสุกเต็มที่แล้วนะคะ เขาจะมีสีเหลืองเพื่อนๆสวยมากนะ สำหรับใครที่ยังไม่เห็นใครที่เห็นแล้วก็ ไม่เป็นไรนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เห็น อันนี้เลยเป็นดอกที่เขาคือสุกสุกเต็มที่แล้วนะคะ อันเนี้ยเขาไม่ได้มีแค่แบบสวยอย่างเดียวนะเพื่อนๆ ดอกเขาจะเป็นทรงกลมแล้วก็จะมีเหลี่ยมๆออกมาอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ อ่า เดี๋ยวเราจะดมกลิ่นดู โอ้โหเพื่อนๆ มันหอมคล้ายๆดอกจำปีเลยเพื่อนๆ เออ แปลกมาก อันนี้เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ อืม หอมเหมือนต้นจำปี เหมือนดอกจำปีเลยค่ะ หอมเหมือนดอกจำปีเลย ดอกเขาสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ เออว้าวมากนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยก็จะหาดูยากนะคะ ถ้าถ้าบ้านใครที่ไม่มีต้นเนี่ยก็จะไม่มีโอกาสได้เห็นนะคะ อันนี้ดอกของ ต้นใบกระท่อม แต่ดอกหอมเหมือนดอกจำปีเลยเพื่อนๆ โอ้ต้นนี้ราว สองถึงสาม ปีเราก็ได้เห็นดอกเขาแล้ว โอ้ยดีใจมากๆ อืม ทีแรกคิดว่าไม่หอมนะเพื่อนๆ อุ้ยหอมเฉย โอเค เดี๋ยวเราก็ สำหรับต้นกระท่อมก็ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ เขาก็เป็นพืชสมุนไพรนะคะ ในส่วนของตรงนี้ การดูแลก็ ไม่ไม่ยากนะคะ อันนี้ต้นนี้เขาก็จะเริ่มออกดอกเยอะ แต่ว่ายังเขียวอยู่ดอกเมื่อกี้ ก็เป็นดอกที่เหลืองสมบูรณ์นะคะ สวยมาก โอเค วันนี้ก็พามาชมแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆในสวนก็จะพามาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกสำหรับวันนี้พี่ดาราขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ